สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทาง คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไม่ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่เจ็ดก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับวันที่เจ็ดนะคะ จะให้เด่นรอบเช้าแปดและเจ็ดเด่นรอบบ่ายห้าและสี่ รอบเช้ามาหนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สี่นะคะแปดมาสองเด้งเข้าคู่ตัวเด่นแปด สี่ สี่ แปดนะคะ ทุกท่านแล้วก็อีกหนึ่งเด้ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดแต่มาตัวกลับเลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาเลขสี่นะคะ วันนี้เป็นติดคู่ตัวเด่นด้วยติดคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันด้วย เอฟ ซี น่าจะได้อยู่นะคะ ทุกคนแปด สี่ สี่ แปด ทุกคนค่ะ เด่นรอบบ่ายเจให้ห้าและสี่มาสี่ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้าหลุดนะคะสี่มาหลักร้อยทุกคนมาเข้าคู่ตัวเด่น แยกกับเด่นประจำวันเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดของรอบเช้านะคะ ทุกคนเสียดายเนาะพี่น้องเอา ถ้ามักถ้าชอบก็ลุ้นต่อวันที่แปดเด้อค่ะบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องค่ะ สำหรับวันที่แปด จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้หนึ่งและศูนย์ มาดูความน่าจะเป็นหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ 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 ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสองค่ะ สามนะคะ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม เก้า เก้า สาม สอง สาม สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง สี่ สี่ สอง สองเจ็ดเจ็ดสอง ประมาณนี้นะคะทุกคน เอามือนี้คือเว้าไว้เสียพี่น้อง ขั้นได้จับคู่นี่ขนาดบ่บ่ได้เขียนไว้เลยนะคะ ทุกคนจับสดๆนะคะ ทุกคนไหล เง่าเป็นหางเบาพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะหนึ่งศูนย์สามสองจับให้สดๆเลยเด้อพี่น้องค่ะเบิ่งสถิติแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ได้มีโพยแต่อย่างใดนะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะหนึ่งศูนย์สามสองค่ะทุกคนค่ะหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ สามกับสองสามหนึ่งหนึ่งสามสามศูนย์ศูนย์สามสองสามสามสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์สอง เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้ากับเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าหนึ่งกับศูนย์เด่นประจำวันห้ากับศูนย์เป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ค่ะศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ติดเลขเด่นประจำวันศูนย์ห้าห้าศูนย์สามกับสอง และห้ากับศูนย์เป็นสามห้าห้าสามสามศูนย์ศูนย์สามติดคู่ตัวเด่นสามศูนย์ศูนย์สามสองค่ะสองห้าห้าสองสองศูนย์ศูนย์สองติดคู่ตัวเด่นสองศูนย์ศูนย์สอง นะคะทุกคน เป็นยังไงคะพี่น้อง มักก็ตามใดบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านเด้อจ้าพี่น้องเด้อสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดี ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีจ้า